3 1 4มาต่อทีหลัง ตอนนั้นบอกนะถอดตำแหน่งศูนย์ใต้บน ถอดใส่ตำแหน่งศูนย์ใต้บน เพราะว่าระยะทางที่การสูบวิ่งมาเนี่ยมันวิ่งระยะทางสั้น ดูในหนังสือเธอที่ใช่ไหมเนี่ย
35แล้ว
ไป ไอ้5เกียร์6เกียร์มันก็ไม่มีอะไรมันก็คือซอยอัตราทดเกียร์เพิ่มไปหน่อย
100ไปเลย
มันดีกว่าที่ว่าเราเลือกอัตราทดให้มากขึ้น อย่างนาวาร่าทำ6เกียร์ก็สมมติว่า เกียร์ที่6ก็อัตราทดก็เป็น 0.7 ต่อ 1 เกียร์5 1.8 เกียร์พอมาเกียร์4ต่อตรงอีก เกียร์มาถึง1 2 3พอ4ปั๊บรถยนต์เนี่ยมันจะต่อตรง
มาแล้ว
เอาเข้าเหวี่ยงหมุน1รอบเอากลางหมุน1รอบเรียกต่อตรง ไม่เกี่ยวกับอัตราทด แต่พอมาเกียร์5เป็น overdrive ไม่เคยขี่ง่ายนะ ไป ก็โดยปกติรถ5เกียร์บางทีพอเกียร์ที่5มันเป็น overdrive คือ เอากลางหมุนไปรอบนึงพอเขาเหวี่ยงหมุนไม่ครบรอบ
อุ้ยเฮีย
พอกลางหมุนไป300องศาเขาเหวี่ยงหมุนไปแค่ 300องศายังไม่ครบเลยเหลือ 60องศา
สัตว์ โหดเกิน
พอกลางหมุนไปรอบนึงเรียก overdrive คือพอ ตาหมุนเร็วกว่าเพลาขับ จักรยานยนต์มันก็ ไม่ได้มีอะไรมากมาย
อุ้ย 200ว่ะ
ก็ ซอยเพิ่มไปหน่อยนึง แต่ก่อนรถจักรยานยนต์นี่3เกียร์ด้วยซ้ำไป3เกียร์ เป็น4คือจะคูณเวท
อุ้ยเฮียจะ 200แล้วสัตว์ให้เช็คขี้
คูณเกียร์ 3 เกียร์